สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นกระเป๋ารหัส MA010 EP นี้เป็น EP 2 เราจะมาเริ่มถักลายกระเป๋าที่เป็นลายซิกแซกหนึ่งช่วงลายจะมีอยู่4แถว เวลาดูลายดูด้านขวานะ1 2 3 4แถวที่1เวลาเริ่มจะเริ่มด้วยสีเข้ม แล้วเป็นสีอ่อนไป7หลักหนึ่งลายตรงนี้จะใช้ทั้งหมด8หลัก ชุดที่2จะขึ้นเหมือนกันค่ะ ขึ้นด้วยตัวทึบ แล้วต่อด้วย ตัวที่เป็นสีขาวหรือสีครีม ถักแบบนี้วนรอบ จำนวนของห่วงที่เริ่ม มีผลกับจำนวนของลายตรงนี้ ต้นแบบจะได้ทั้งหมด160 160หาร8ลงตัวนะ พอแถวที่2ลายมันจะเพิ่มจาก1เป็น3ให้ดูช่วงชุดที่2จะได้ไม่งง1เป็น3พอขึ้นแถวที่3มันจะถูกแตกออกตรงนี้จะเป็นสีขาวและเป็นสีเข้ม2อัน พอแถวที่4ข้างบนจะเพิ่มเป็น3ลายมันจะเฉียงออกมา อันนี้คือจบ1ลาย พอขึ้นแถวที่5ลายสีเข้มมันจะเริ่มตรงกลาง ถ้าตรงนี้เริ่มตรงกลาง ฝั่งนี้จะปิดด้วย3ลาย ค่อยๆถักตาม ผังตรงนี้จะลงไว้ที่อัลบั้มของแฟนเพจค่ะ หรือจะ capture หน้าจอตัวนี้ไว้ใช้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่แถวที่1ลักษณะของก้นกระเป๋า หลังจากที่เราถักออกมาขยายจนได้ ทั้งหมด160นะคะ160หลักวนรอบ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางตอนก่อนที่เราจะถักวนวงกลมจะได้7เซนครึ่ง หลังจากที่ได้ก้นกระเป๋าออกมาแล้วนะ ให้เราถักวนวงกลมโดยที่ไม่ต้องเพิ่มหลัก จำนวน3แถวค่ะ แถวที่1แถวที่2และแถวที่3งานจะเริ่มงอขึ้นแบบนี้ เราจะเริ่มถักลายแถวที่1ถักตามผังลายค่ะ ชุด แรกจะอยู่ตรงนี้ เราแทงลงไปขึ้นมามี2ห่วง เราจะเริ่มสลับสี วิธีสลับ ปล่อยสีครีม เอาสีม่วงขึ้นมาในมือ รวบด้วยสีม่วง ดึงตัวนี้ให้ตึงนิดนึง แทงหัวเข็มในช่องต่อไป หลักเดียวนะ ถ้าหลักเดียวพองานขึ้นมาแบบนี้ เราเปลี่ยนเป็นสีครีม แล้วรวบ อันนี้คือ1หลัก แล้วเราถักสีขาวหรือสีครีมต่อไปอีก7หลัก ถ้าตอนที่เราถักสีครีมเราก็เก็บสีม่วงไปด้วย ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ดของสีครีม 1 2 3 4 5 6ตัวที่เจ็ดค่ะ ขึ้นมาสองห่วงปล่อยสีครีม เอาสีม่วงขึ้นมาไว้ในมือรวบด้วยสีม่วง แล้วถัก ลายที่สอง หนึ่งหลัก ขึ้นมาด้วยสีม่วงปล่อยสีม่วง แล้วรวบด้วยสีครีม ต้นแบบเริ่ม160หารด้วย8จะถักซ้ำแบบนี้ทั้งหมด20ครั้ง1ชุดลายจะหน้าตาแบบนี้ แถวที่สองค่ะตอนที่เราถักวนมาเพื่อมาปิดงาน เราจะขึ้นตัวนี้เลย ตรงจุดเริ่มต้นเพื่อไม่ให้ลายมันเหลื่อม จะกลายเป็นทึบ3หลัก มาดูชิ้นงานค่ะ ตรงจุดเริ่มต้นถ้าปกติถ้าเราดูตามผังลายลายจะต้องวนมาแล้วมาจบตรงนี้ เพื่อไม่ให้ลายมันสะดุดเราจะถักวนต่อ จุดเริ่มต้นจะอยู่ตรง marker สีเขียวนะ เราถักด้วยสีครีมค่ะวนมา เพื่อขึ้นช่วงลายช่วงที่สอง นี่ค่ะถ้าดูตามผังลายมันจะต้องลงด้วยสีขาว เราค่อยขึ้นด้วยสีทึบ เราจะถักตามลายของชุดที่สองเลยนะ ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นสับหว่าง ถ้าดูตามผังมันจะต้องจบบนสีม่วง เราจะขึ้นสีม่วงตรงนี้เพราะฉะนั้นถอยมา หลักนี้จะจบด้วยสีม่วง ดึงตรงนี้ให้ตึงนิดนึง ถักสีม่วง3หลักค่ะ หลักที่1หลักที่2หลักที่3ตรงข้างบนหลักที่3จะถูกรวบด้วยสีครีม เราใช้นิ้วกลางนะคะกดไว้ ดึงสีครีมออกมา ถักด้วยสีครีม ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4 พอมาถึงตรงนี้ ตัวที่5นะคะ เราวางสีครีมเอาสีม่วงขึ้นมาในมือ รวบ ถักด้วยตัวสีม่วง3ตัว เก็บสีครีมมา1 2ตัวที่3จะถูกรวบด้วยสีครีม ซ่อนสีม่วงค่ะ ถักแบบนี้วนรอบ ลายออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะจบแถวที่2เพื่อขึ้นแถวที่3ตรงแถวที่3นะคะ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น แถวที่3ลายทึบมันจะเฉียงออกมา แล้วเว้นตรงกลางด้วยสีครีม ต่อด้วยลายทึบ จำนวนช่องตรงนี้จะเหลือ3ตอนจบงานค่ะ ตรงจุด marker ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น สีขาวจะเหลือ3เพื่อขึ้น ลายแถวใหม่ แถวใหม่มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ตรงนี้กับตรงนี้ มันจะเยื้องออกมา1ตัว มาดูช่วงลายค่ะ ลายมันจะขึ้น สีม่วง1หลัก2หลัก ตรงกลางเป็นสีขาว สีม่วง และสีม่วง เพราะฉะนั้นตรงนี้ สีขาวจะถูกรวบด้วยสีม่วง ทีนี้เวลาเราเปลี่ยนสี ไหมอย่าพันกันนะ ไหมเรามีอยู่2เส้น นะคะตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง เราเอาสีครีมเนี่ยค่ะ เบี่ยงไปข้างขวา โดยที่ใช้ นิ้วปัดไป ปัดไปแบบนี้ เอานิ้วเราปัดไป เอาสีม่วงขึ้นมา รวบสีม่วง แล้วเราก็เบี่ยง เราจะถักด้วยสีม่วง2หลัก หลักที่1หลักที่2จะถูกรวบด้วยสีครีม เราปัดสีม่วงไป ข้างขวา นี่นะ ปัดข้างสีม่วงไปข้างขวารวบสีครีม เอาสีม่วงมาข้างซ้าย สีครีม1หลัก ขึ้นมา2ห่วง ถูกรวบด้วยสีม่วง ปัดสีครีมไปข้างขวา เอาสีม่วงใส่ขึ้นมาซ้ายมือ ปัดสีครีมมาข้างซ้าย ปัดด้านหลังนะคะ ถักสีม่วง2หลัก หลักที่2จะถูกรวบด้วยสีครีม ปัดสีม่วงไปข้างขวา เอาสีครีมขึ้นมาในมือ เอาสีม่วงมาด้านซ้าย ถักด้วยสีครีมค่ะ 1 2 ตัวที่3จะถูกรวบด้วยสีม่วง รวบด้วยสีม่วง ถักสีม่วง2หลัก ตัวที่1ตัวที่2ของสีม่วงจะถูกรวบด้วยสีครีม รวบ ถักสีครีม รวบด้วยสีม่วง ถักสีม่วง2หลัก ลายของแถวที่3ออกมาจะหน้าตาแบบนี้ แถวที่4ค่ะ ลายที่เป็นสีทึบนะคะมันจะเยื้องออกมา ตรงนี้เหลือ1ช่อง สีขาวจะเพิ่มจาก1เป็น3สีทึบจะเยื้องออกมา สีขาวตรงนี้เหลือ1ช่อง เวลาเราถักให้ระวังตอนเริ่มต้นกับสิ้นสุดค่ะ อันนี้เป็นลายสุดท้ายก่อนที่จะมาชนกับ marker เวลาเราจบงาน เราจะจบด้วยสีขาว1ตัว เพราะเดี๋ยวตอนงานวนกลับมามันจะลงตัวพอดี ลายนี้เป็นสีขาว รวบด้วยสีม่วง ถักสีม่วง2ตัว ตัวที่1ลงตรงนี้ ตัวที่2ค่ะแทงลงไป จะถูกรวบด้วยสีครีม เราจะเบี่ยงนะคะ เบี่ยงสีม่วงไปไว้ข้างขวาก่อน รวบสีครีม ปัดสีม่วงกลับมา ถักด้วยสีครีมจะมีทั้งหมด3ตัว ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3จะถูกรวบด้วยสีม่วง ปัดสีครีมมาข้างขวา ดึงสีม่วงขึ้นมา รวบ ปัดสีม่วง ปัดสีครีมจากข้างขวามาข้างซ้าย ถักสีม่วง2ตัวค่ะ ตัวที่1แล้วก็ตัวที่2ตัวที่2จะถูกรวบด้วยสีครีม ปัดสีม่วงไปข้างขวา เอาสีครีมขึ้นมา รวบสีครีม ปัด ถักสีครีม1ตัว สีครีมตรงนี้จะถูกรวบด้วยสีม่วง เวลาเราถักอย่าให้ไหมพันกัน นี่นะ ปัดสีครีม เอาสีม่วงขึ้นมา รวบด้วยสีม่วง ดึงสีครีมจากข้างขวามาข้างซ้าย ถักสีม่วง2ตัว ข้างบนจะรวบด้วยสีครีม ปัดสีม่วงมาข้างขวา เอาสีครีมขึ้นมา รวบ เราจะถักสีครีม3ตัว ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3จะถูกรวบด้วยสีม่วง เราจัดไหมให้ดี ต่อไปเราจะปิดงานแถวที่4เพื่อขึ้นแถวที่5แถวที่5ลายมันจะตรงกับแถวที่1ปุ่มนี้นะ สีขาวจะแยกออกจาก3เป็นตรงนี้2ค่ะ ตรงนี้2แล้วก็ปิดสีน้ำเงินเราจะปิดลายแถวที่4ก่อน ดูชุดลายเดิมที่ถัก มันจะเป็นสีครีม3สีม่วงตรงนี้2อันนี้คือจบแถว จุดที่จบงานตรง marker นะคะ ถ้าเราปิดวิธีนี้งานมันจะเยื้อง ขึ้นแถวใหม่ค่ะ ลายตรงนี้จะถูกปิด ให้ระวังตรงนี้นะสีขาวจะขยับมา อันต่อไปเป็นสีขาว หลักที่1อยู่ตรงนี้ หลักที่2ปิดงานข้างบนค่ะ ด้วยสีม่วง สีม่วงจะลงตรงกลาง ต่อจากสีม่วงก็จะเป็นสีครีม ถ้าดูตามผังสีขาวคือสีครีม สีฟ้าคือสีม่วงค่ะ ปิดด้วยสีม่วง สีม่วงจะเป็น3หลัก มันจะปิดช่องแหลมตรงนี้ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3สีครีม2ตัว ตรงกลางเป็นสีม่วง ปิดสีม่วงด้วยสีครีม 2หลัก ตรงกลางตรงนี้จะเป็นสีม่วง3หลัก ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3แถวที่5งานจะวนกลับมาแล้วก็มาปิดตรงนี้ ให้สังเกตนะคะว่าพอมันวนกลับมาเพื่อปิดลายมันจะลงตัวเหมือนกัน สีขาว2สีม่วง1สีขาว2เหมือนกันทั้งหมด แถวที่6สีม่วงตรงกลางตรงนี้ จะเพิ่มจาก1กลายเป็น3จะเป็นอันเดียวกับข้างล่างนี้ค่ะ สีขาวจะขยับมา อันที่1อยู่ตรงนี้อันนี้อันที่2สีม่วงนะคะจะเป็น1 2 3สีขาวจะขยับมาเป็น1กับ2ถักแถวที่6ค่ะ ม่วงเป็น1 2ขาวเป็น1 2ตรงนี้จะเป็นม่วงค่ะ ต่อด้วยสีขาว สีขาวจะขยับ จากซ้ายมาขวา ปิดสีขาวด้วยสีม่วง ถักสีม่วง3หลัก ปิดสีม่วงด้วยสีขาว สีขาวจะถัก2ตัวที่1ตัวที่2ตรงกลางตรงนี้จะเป็นสีม่วง ปิดสีม่วงด้วยสีขาว จะเป็นสีขาว2ตัวค่ะ 1 2 สีม่วงตรงกลางมีอยู่3ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ปิดสีม่วงด้วย สีขาวหรือสีครีม อันนี้เป็นแถวที่6ใช้นิ้วกลางตรงนี้กด ตอนที่เราเปลี่ยนสี ห่วงเราจะได้ไม่ขยับ เนี่ยค่ะตอนเราจะเปลี่ยนสีเอานิ้วกลางกด รวบ ถักวนตามลายค่ะ เราจะถักวนตามผังลาย แล้วเราจะเริ่มเห็นลายที่เป็นลายซิกแซกแบบนี้ จุดที่จะต้องระวังคือจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุด ลายมันจะเยื้องอยู่นิดนึง ส่วนลายอื่น ลายจะลงตัวพอดี ให้ระวังตรงนี้ค่ะ หลังจากที่เราถักขึ้นไปถึงช่วงลายชุดที่สองนี่นะคะ ชุดลายชุดที่สองตรงนี้ ลายมันจะเริ่มเหมือนกันค่ะ จาก1กลายเป็น3เราแยกออกเป็นข้างละ2เป็นลายเดียวกัน1ลายจะมีอยู่4แถว เราจะถักวนอยู่แบบนี้จนได้ความสูงตามต้องการ EP ต่อไปเราจะมาดูวิธีเก็บปากกระเป๋าและทำหูรูดค่ะ ตอนนี้เราถักเพิ่มความสูงไป ช่องทางติดต่อติดตามอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ